สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเดียลาติเนสแล้วก็ไอวี่ลาติเนสเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาสอน เล่นไม้แบบพื้นฐาน ไปถึง advance เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคแรกหัวแข็ง กดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดู หัวแข็งก็กดคลิกขวาดี แบบจังหวะ แม้ตัวมันจะแบบกลางขึ้นอะยกไม้อะ แล้วเราก็ตีสวนด้วย แบบไม้สอง แล้วตีสวน ตีสวน นะ สวน ด้วยแบบไม้สอง มันก็แก้ได้นะ เนี่ยแล้วเราก็ตีสวนได้ ก็แบบคลิกแค่กดคลิกขวาดีอะ คนเล่นมีดหรือเล่นอะไรก็คลิกขวาดี หัวแข็งพื้นฐานเลย อ๋อดูเซ นะไม่ได้แบบเห็นไหมเราก็จะได้ไม้สองด้วย ถ้าเขาเป็นไม้เปิดมาเราก็หัวแข็ง คลิกขวาดีไว้ ไม่ยากอันนี้แบบ เบสิกเลย คนเล่นไม้ก็น่าจะรู้กันนะ นี่สำหรับมือใหม่หรือแบบพวกที่กำลังมาหัดเล่น นี่แตกเห็นไหม ไม้สอง หัวแข็งดี มาดูเทคนิคที่สองเนาะเป็น บูทหมุน A อย่างเงี้ย นี่ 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 เนี่ย ชิป A คลิกซ้ายคลิกขวา select bar ก็หมุน ถ้าแบบเราหมุนทุกจังหวะก็คือแบบมันเข้าหัวเลยนะแบบพวกที่แบบวิ่งมา แบบวิ่งขวามาหาเรา ก็แบบ ต้องดูทิศด้วยนะ ถ้าเราได้ทิศถ้าเราได้มุมร้อยอ่ะก็หมุนตายแต่มันไม่ได้มุมร้อยมันก็แบบหมุนไปอีกทางหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเรา มา หามุมร้อยกันด้วยนี่มุมร้อยใช่ปะ ก็ดูปลายไม้อ่ะ เนี่ยถ้ามีเพื่อนเห็นปะ ก็นั่นแหละ เท่ากับว่า หามุมร้อยวิธีกดบูทก็บูทธรรมดาบูทล่างเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นปะ เนี่ย ไม่ว่าเราจะอยู่ด้านไหนอะเนี่ยเราอยู่ด้านไหนอะเราอยู่ด้านนี้ใช่ปะเราแบบอยู่คนละด้านเนี่ยเห็นไหมมันจะดูดไปเองอะถ้าปลายไม้ไปทางไหนก็คือแบบทางนั้นแหละทิศร้อย เนี่ย ต่อให้แบบ เนี่ยเห็นไหม ต่อให้เราหันหน้าไปทางอื่นอะหันหน้าไปทางเนี้ย แต่มันก็กลับมาที่เดิมก็คือทิศร้อยอะทางนั้นอะ มุมร้อยมันดียังไงก็เนี่ย ตายเห็นไหม แต่ถ้าปั๊มทางอื่นมันก็ไม่ตายอยู่ดีนะ แต่ถ้าไม่ใช่ทิศร้อยอะเดี๋ยวลอง ให้วี่ปั๊มทางอื่น ดูนะ มันก็จะแบบกลับไปที่เดิมเห็นไหมหน้าเราก็จะหันไปที่เดิม ไปทางที่มันเป็นมุมร้อยอะ เห็นไหม มัน เนี่ย แต่ถ้าแบบ บี้ปั๊มทางมุมร้อยก็คือยังไงก็ตาย 100% ว่าหมุนมันก็ติดอยู่แล้ว เห็นไหม เนี่ย อันนี้ ชิป A คลิกซ้ายคลิกขวา spacebar เนี่ยความยาวเห็นไหม ตาย ลองไปฝึกกันดูอันเนี้ย ทิก
นะ ตาเออหลังพี่หมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยยึดมุมร้อยแล้วก็หมุนไปเรื่อย พี่เดตัด สวย เลือดจะหมดแล้วพี่
ว้า
เรียบร้อย มันจะหมุนพี่เออนั่นแหละมันต้องอย่างนั้นแหละพี่
ก็จบกันไปแล้วนะทุกคนสำหรับไม้ basic เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาสอนพวก advance ให้นะ เพราะว่า เทคนิค advance มันเยอะ กว่านี้ เดี๋ยวผมมาใส่พวกแก้หัวแข็ง boost หมุน boost หน่วง boost ล่างตายอะไรเงี้ย เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทำให้ ก็ ลองไปฝึกกันก่อนคลิปเนี้ย ขอบคุณมากนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน